สมาธิในวันนี้จะนำเสนอ พุทธศาสนสุภาษิต ที่มาในธรรมบทว่า ผันทะนัง จะปะลัง จิตตังทุรขัง ทุนนิวารยัง จิตใจนี้ดิ้นรน กวัดแกว่ง รักษายาก ห้ามยาก ลักษณะของจิตใจนี้ ดิ้นรน กวัดแกว่ง รักษายาก ห้ามยาก คือดิ้นรนไปในรูปสวยๆ เสียงเพราะ กลิ่นหอม รสอร่อย สัมผัสอันยั่วยวน และในวัตถุสิ่งของที่อยากได้ต่างๆ กวัดแกว่งไม่นิ่ง เหมือนเด็กเล็ก หรือเหมือนลิง รักษายาก คือเดี๋ยวชอบอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างนี้ มักตกไปในอารมณ์อันชั่ว ถ้าไปทำตามอำนาจมัน ก็จะทำให้เดือดร้อนในภายหลัง ผู้มีปัญญาจึงต้องคอยเหนี่ยวรั้งจิตใจอยู่เสมอ เหมือนโคพยายามจะกินข้าวกล้าอันเขียวสด เจ้าของจึงต้องคอยเหนี่ยวรั้งไว้ด้วยเชือกคือสติ เมื่อเชือกคือสติขาด มันก็ไปตามความปรารถนาอีก ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ตรัสไว้ว่า ผันทะนัง จะปะลัง จิตตังทุรขัง ทุนนิวารยัง จิตใจนี้ ดิ้นรน กวัดแกว่ง รักษายาก ห้ามยาก ขอจบพุทธศาสนสุภาษิตไว้แต่เพียงเท่านี้